ใหญ่บ่ล่ะพี่แอน
สวัสดีจ้า
สวัสดีอีกแล้ว
<laughs> สวัสดีเบิดปีเบิดชาติ อืมมันมีกระโหลงกระลอกเด้นี่เนาะ เกิดมาก็บ่เคยหาเห็ด หาเห็ดหาหา ยุงก็ซะมาหลายแท้เนาะบินพึ่งพังพึ่งพังอยู่
คนเคลียร์ตัวน่ะ
ฮะ
คนเคลียร์
เฮาก็เขามาเคลียร์เถอะแหม เขามาเคลียร์แถวนี้ โอ้ยุงมาหลายแถวว่าบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่เคยมาเก็บจักเที่ย ครั้งแรกในชีวิตของแอน เอาหมากอิหยังวะ หมากหยังนี่เฮ้ยแอม หมากอะไรลูกอะไร หมากหยังวะ มันอาจจะกินได้อยู่ที่นี่หมากหยังวะ เอ้ยหอมหอมว่ะ หมากหยังวะ ฮะ
แยกกันได้แยกกันได้ล่ะ
มามีแม่เขามาในเพีย สิแยกจังได๋เลยนี่มันสิหลงป่า หืเขามานำพี่แอนพี่ หลงป่าไปพ้อผู้สาวกับพ่อว่านี่ดิ หลงป่าไปพ้อผู้สาวพ่อว่านี่ดิ ไปพ้อคนเฒ่านี่ดิกูสิอุกอัง <laughs> หนีเสือถึงป่าจระเข้นี่ติมันสิแย่ มันสิหลงป่าขนาดไหนไปพ้อผู้สาววัยรุ่นมันยังสิ ฮะ
หน้าแหล่ดิ
อืมให้เขาเคียน
เคลียร์มาพี่
ให้คนก็มาเคลียร์คักแน่
มันนี่แหละ
มันสิมิดเนาะเฮาว่าเฮาสิได้บ่ เราหาเห็ดเก่งแต่ที่ยายนั่น อืม เรามาเก็บเมื่อวานนี่แป๊บเดียวนึง เฮามาซื้ออันนั้นนำผัวเราน่ะ เฮาก็เลยกลับบอกผัวเราว่ามันเราไปเก็บเห็ดว่าซั่นอุ้ยเดี๋ยวสิกลับมาซื้อเห็ดนำเราเด้อเฮาเลยว่าจั่งซี้ ออกไปเลยได้เต็มกระตาเนาะ มื้อนี้บ่มี ดิ นี่ละโคกนี่ละเห็ดหลาย อือ ไม่คนเที่ยวว่าซั่น อืมยุงแหม ยุงมาหลายแท้ มื้อนี้สิเอาชีวิตรอดในป่า สิรอดบ่ยุงคือหลายคักแท้พี่น้อง เกิดมาก็บ่เคยมาหาเห็ดจักเที่ย กินก็ยังบ่กล้ากินอยู่ บ่ บ่รู้จักเห็ดนะก็เลยบ่เคยไปเก็บเห็ด บ่รู้จัก บ่รู้จักดอกใดมันกินได้บ่ได้นะแอม เจ๊แอม เจ๊ เจ๊แอมถนัดโพดแล้วเซียนเห็ดเนาะ ที่พ่อเราไปขุดจิโปมเนาะ
อืม
มันสิมีอีกอยู่เดะพี่แอนว่า
ว่าคนเคลียร์ได้เพียน
ก็สิแม่นคนมา อันนี้ตั่ว เลาก็มา อั่น อันหม้องนี้ล่ะเลาเว้า
ไปไปย่างไปเบิ่งโคกอ้อมอืมเบิ่งเป็นแบบนี้บ่
ใส่ทางใด
เนี่ยคนเคลียร์นั่นนี่
ออกไส ออกนี่หว่า แก่นี่หว่า มาทำแหม
อืมแบบบ่มีค่ะ
กิ้งกือติ
มันเป็นแต่มีอยู่แต่ว่ามันบ่มี
ป้านี่แห้วว่าซั่น เจ๊บอกแห้ว แห้วหลาย
นี่ก็
อืม
บ่ได้จ้ะได้แต่เห็ด
อืม
เพาะนี่ล่ะ
ได้แต่เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
เห็ดละโงกบ่ได้ว่าซั่น
เต็มกระตา
ไปนั่งฝอยนำยายน่ะจักบึด ถ้าเลาบอกป่าเห็ดเรา
อืม
หม้องใหม่ อยู่ในวัดนี่สิมีอยู่แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปเนาะ ย้านเว้ยในวัดในวา
แต่พ่อใหญ่นั่นยังบ่ได้เฮ็ดจักดอกเนาะเอาแล้วไปเอาเห็ดอยู่คาขาวมาแต่ไสเอ้อ
เลามาแต่ป่านี่ตั่ว
ติ
นี่เดะเลาออกมาทางนี้แหม
เข้าไปเบิ่งจักเบิดบ่
ไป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 ก็ไป ถ้าตัวเมียได้อ้ายสิฟ้าวไปหา มึงดูนี่งามบ่อันนี้ งามเนาะ เพื่อจะไปปลูกไว้แถวบ้าน โอ้ต้นไม้ เอาชีวิตรอดในป่านี่ก็อันนี้แล้วนี่ขึ้นไป กลางปีนี่แฟน มื้อนี้ชีวิตรอดในป่าก็คือสิบ่รอดดอกจ้ะ ยุงหลายโพด เจสิพาไปแล้ว มา มามืดแต่ละบัดนี้
พี่แอนพี่แอน
ฮะ
เอากระต้ามาเก็บเห็ดขาวเห็ดขาวหลายอยู่
เฮ็ดจังก่อน เห็ดขาวติ เฮ็ดไหน
เห็ดขาวเห็ดดิน เห็ดดินที่ข้าวออกอยู่
แต่ว่าตอนนี้อ้ายนี่เมื่อบ่ได้ เพราะน้อยใจ โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยข่อยก็บ้าๆบอๆจังซั่นล่ะ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยน้อยๆก็หลายจ้ะ นี่ก็สิได้เต็มตาละ ไปเบิ่งมาแย่งก่อน คุณ ทั้งเห็ดเพาะทั้งเห็ดอันนี้โอ้ เห็ดลูกค้าอีกมื้ออื่นนี่ผู้หลายดีเนาะ
อืมมันแข็งมันอยากออกมาเลยเนาะ
อืม หลายคักพี่น้องเอ้ย มาเอามาเอากระตามาใส่
ปาดได้อีหลีตัวน่ะ
ก็ได้
ปาดเห็ดขมเขาก็มี
อืมอืม
นะนะอันนี้เราก็เอาไปแกงใส่เดี๋ยวจะแกงซุปไปให้กินแซ่บๆเด้อ
อืม อยู่ซ้ำตาย เฮียนก็เฮียนหลานบ่มีไผสิไปเอาดอกอันนี้เอาบ่ได้ ไปเอาได้ของหลานหลานเลี้ยงแม่เนาะแม่ก็ตายกับหลานเนาะ ได้หลายอยู่เว้ย บักหนุ่มมันก็บ่เอาเด้ล่ะมันก็ว่าของหลาน มันก็เว้ามาแต่ใดล่ะของหลาน แม่เอามาจิ้มดู
แกงแซ่บพี่แกง
จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มแม่เห็นบ่ดอกเห็ดน่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เจ้าสิถ่ายคลิปนี้กันเด้อ
มันถ่ายอยู่นี่เด้ อืมเบิ่ง อืมสิขวดให้
โอ้ดอกตูมมันตัวนี้
เออมันสิมีอยู่ดิ
ดอกตูมมัน ดอกตูมมันหักหัก
ไปเก็บหม่องเจริญศิลป์นี่แห่งสิคักแอม
เด้
มันกำลังอยากออกเนาะ
มันแก่แล้วตอนนี้พี่แอนกันกำลังจะออกมันสิตูม
นี่
แม่มันเป็นตูม เป็นตูมน้อยๆหัวโตขึ้นมาน่ะโอ้ยเก็บเงินคัก
คือมึงนึงนี่ล่ะติ
อืม
นี่ได้แอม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 
เออนี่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 ทุ่มนี่นี่ทุ่มนี่ล่ะที่อยากได้นี่นี่แบบนี้นี่ นี่ มันแกงแซ่บพี่แอนอันพี่แอนหนูไปกับป้าอุ้มตอนได้เต็มตาเนาะ ไปกับป้าอุ้มได้เต็มตาเฮ็ดอันนี้แซ่บผัดก็แซ่บ
นี่แอมนี่แอมโอ้แม่น ฮะ อิหยังก่อน เฮ็ดอิหยังนี่นะโอ้มักสีดา นี่ก็ลอกอยู่นี่เนาะ ย่างลงไปทางพุ่นล่ะ มันสิมีอยู่ แอนโอ้ยแอมมาเบิ่งเห็ดหยังนี่หมูกุกนี่ เร็ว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  เห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ยขึ้น นี่นี่เห็ดละโงกบ่นี่แอม มาเบิ่งดู มันแม่นเห็ดกินได้บ่นี่
ไหน
นี่หมูกุกนี่
บ่เห็ดอันนั้น
เห็ดหยัง
เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองแข็งๆดอกแข็งๆอะไรนะ น่ะดอกแข็ง
ติ
เห็ดเหลืองแข็ง เฮ็ดกันเฮ็ดเห็ดเฮ็ดมาใหม่ แกงเฮ็ดหม้อก็ดีก็
เจ้าเฮ็ดเฮียนบ่ ต้นหมากอีหยัง พี่อยู่พี่อยู่พี่มันบ่แห้งมันดอกไงมาเอาพี่น้องเอ้ย เอ้า
นี่เห็ดขมคือดอกงามแท้
อืม
ดอกนี่เห็ดขมตัวน่ะเที่ยวเที่ยวเที่ยว
โอ้ยหมดแดง
โอ้ยพี่แอนได้เยอะ
มันมันออก
งามแอน
เนาะ
พี่แอน
ฮะ
คุณน่ะโอ้ยพี่แอนได้เยอะ
ป้าเห็ดอันนี้ทั้งหลายแอมเพียมุกกูมีกิ๊กอยู่มันเพียนดิเคียคุณน่ะ
โอ้ยพี่แอนดีเข้ามากเลยเนาะ
อืมคุณน่ะ มาจิ้มมาจิ้มมันมีมีดเด้ มาจิ้มมาจิ้มมาจิ้มอยู่นี่เนี่ย
จ้าจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้าจ้าเด้อ
เออ
อุ้ยพี่แอนกบ
ฮะ
กบ
ใช่ล่ะ
กบตัวนี้นะ
ฮะ
กบถึงก็ได้กบเหลือง
โอ้ยมันสิเบื่อนี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ยพี่แอน
นี่
อันนี้ว่าแม่หน่อยนี่ไหม
อืม
พี่แอนนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่แหละที่หนูต้องการนี่แหละ
นี่เบิ่งกัน
นี่กินไม่ได้
เขียว
ไปหลายค่ะโอ้ยพี่แอนมึงดอกนี่งามค่ะพี่แอน
อย่างงามเล่นบ่
พี่แอนเบิ่งสินะ
คุณน่ะ
นี่ได้สามดอกนะนี่เอาถ่ายคลิปบ่
นี่
นี่ดอกนี้หนูก็ได้นี่ดอกนี้หนูได้งาม
ปะปะ